ขอค่ะคุคะหยไม่เอาอะคงไม่สวยสวยสวยช่วยเพิ่งดูไหนได้สวยพร้อมยังคะพร้อมยังคะจตมรอมล้ว่ไหมเตรีม้อมแล้ใช่ไหมพร้อมแล้วใช่กหมพร้อมแก้วใชไหร้อมแล้ใช่ไหมพร้อ์ใช้วใช่กเกอร้อ์แล้วใช่ไเคร้อแล้วใช่ะ นี่ไงกดเอฟเฟกข้างล่างอ่ะแม่อะมาช่วยโวดเหรียญหนึ่งเขาเดี๋ยวให้ใส่สติกเกอร์ก่อนเราที่ไม่เขียนเอฟเฟกต์อับแม่อันไหนก็ได้อันที่แบบว่าเป็นหูกระต่ายอะไรอย่างงี้ก็ได้แม่อ่าๆไม่ได้ไม่ได้นี่ไม่ได้โอดๆอันนี้อันนี้โอดอันนี้ไม่ได้เลยแม่อ่าอันนี้อ่ะดูได้ใคนดูหน่อยนะ มาเฮ้วแล้วจะไปเอาแม่ลองเลือกดูเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่มงกุฎละเอาโอ้อันนี้ไม่ได้เลยแม่จิงจึงได้ลองใช้แต่ก่อนใส่หน้ากากอีกไม่ใส่หน้ากากสิอันนี้ไหมอันนี้อันนี้อันนี้อันนเ้อันี้โอ้โห这些特效太死เซอร์ไพรส์กว่าคือ เซอร์ไพรส์กว่าคือเลือกสติกเกอร์ไม่ได้อะคะคือกอก็คือก็คือไมคได้คอก็คอก็คือก็ค่ะก็คือก็คะนี่คะอี่คะนก่คะอก็คือี็คือก่คือก็คอนคือก็คือกค่อขคือก็คอคือก็คอคือคือกคือก็คือก็คืคุอเ็คือกมคือคืคุณก็คือก็คือก็คือค่อก็คือก็คือกคะอกานอกคอ็คือก็คือกคือก็คือก็คคคคคออ ไม่ได้ค่ะต้องตอบค่ะเพราะว่าคุณเชียร์ก็อยากรู้ค่ะค须ยตาก็คิดถึงเชียร์แต่เชียรเขาไม่คิดถึงแอนนะคะคิดถึงสิแม่แม่เล็บสีอะไรคะวันนี้เล็บสีอะไรจริ今天是什么口什么口红？色เดียวกันไหม？สีเดียวกันเออถ他说我们是一样的口红颜色。สีแดงงค่ะสีแดงแม่ทำอะไรอยู่คะออจะ？在干什么呢？ซ้อมเทนนิสอยู่ค่ะอ๋อจะไปจะไปแข่งหรือออกกำลังกายคะก็ออก ่ถ้าไปไปแข่งอย่าลืมบอกนะคะจะไปเชียร์หรอคะแน่นอนชื่อเชียร์ก็ต้องไปเชียร์ให้ถึงที่如果你要去比赛的话，一定要叫上นี่มีรอยู่ในใจอยู่แล้วคือเหมือนมีแบบได้รับการเชียร์อยู่ตลอดเวลา。他说我知道的，เอ一直在里面鼓励我。说了好เ羞啊。แล้วแล้วที่มีที่คําพออยู่ในใจก็คือแข่งแพ้นะ。我觉得你会 ต้องชนะนะชนะใจเขาแล้วก็ต้องชนะเทนนิสด,ด้วยนะโอเคไหมถ้าบอว่าเขาืชเมิสตัลคอเลสเตอก่มแล้ว่าวดื่มชาเมฆคริสตัลออคอเลเรก่ง้มแล้่ใันเห็น้นเก่งมชาเ <จน S 2> <ง>ค่ะเก่งที่ลุวคก่ะนีัเห็นบ้นเขบกื่ชเมริัอเลสเราช่มีวนันเห็นบบก่่มมีแบบ แฟนบอกว่าจะโทรมาตอนหกโมงสีก็เลยแบบไว้ค่ะเขาบอกว่าแฟนมีแฟนเขาบอกว่าแฟนมีแฟนเขาบอกว่าแฟนมีแฟนากแฟนมีแฟนากว่าแฟนมีแฟนเขาบอกว่าแฟนมีแฟนเขาอกว่าแฟนมีแฟนอกไ่าแฟนมีแฟนาไอแฟนมีแฟ อ๋อแต่ว่าจะมีโอกาสว่างรับคุยกับเราไหมเนี่ยคุณ有没有时间联系我呀？ได้เสมอค่ะได้เสมอค่ะนี่แม่คะประเทศจีนด้วยใช่ไหมเนี่ยใช่ไต้ทอประเทศจีนแฟนๆชาวจีนดูอยู่เยอะแยะเลยค่ะมีอะไรเซย์ไฮไหมคะ？มั分中国粉丝都在也ว来说的吗？แฟนคนจีนดูหน้าสี่เหลี่ยมแย่มากน่ารักอ่าักๆๆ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 ๆนๆๆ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 ๆนๆๆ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 ๆ เด,เดี๋ยวกลับไปจะทานขนมไหว้พระจันทร์ค่ะเอ,อเดี๋ยวนะจ,จีวอแม่中秋节快อาแปลว่าเหมือนสุขสันต์วันไหว้พระจันทร์ใช่ไหมคะเออ <c oughs> สุขสันต์วันไหว้พระจันทร์ค่ะ สงสัยต้องไปฝึกเล่นเทนนิสบ้างแล้วเนี um ่ยอ๋อเราก็ <k <k ้อง้รอหายหายงอนเชียรเอะคะหายงอนเลยอ่ะอ๋อ说你有没有已经不不生我的气了？หายแล้วค่ะอ๋อ已经不生气了。หายแล้วค่ะแล้วงอนงอนอะไรคะ什么生我的气？งอนงอนเพราะว่าเชียแบบไม่คิดถึงไม่ทรหา我以为谢安不打电话给我。ไม่โทรหาไม่ได้บอเขามไม่คิดถึงนะ。说我不打电话给你不是代表不想念。 ถึงตลอดแต่ไม่รู้หรือเปล่าุ我一直都想念你，但你可能不知道吧。哦。แต่ไม่อน้าแม่ดีขึ้นบ้างเนี่ยอะไรนะน้าแบบย็นมากเลยโอ้เทมากเลยอะแม่รบกวนแค่นี้แหละเดี๋ยวไปซ้อมเทนนิสต่อใช่ไหมโอ้ค่ะให้ให้ให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ บายบายชาวจีนแฟนคลับน <most peace> okay. oh okay, <assic ant> ิดนึงค่ะช่วงกูสต์เซอร์ชายบายค่ยนสวัสดีค่ะแต่ดิจี้นะค่ะไหนึงหมายถึงเ o v e แฟนชาวจีนหรือ love 爱谁 l o คนไหนเอออไ่า爱心ง还是爱中国粉丝โอเคค่ะเดี๋ยวโทรหาอีกนะรับด้วยนะคะอ่าไอ้หนึ่ใจเต็มไอ้นึ่งบายบายค่ะสวัสดีค่ะเออไอ้หนี้ไอ้หนี้นั่นน่ะ มีคนถามว่าคนเอนเขินหรือเปล่าคะ่ะ คุณแอนไม่รู้เขินแต่คุณ,คณเชียเขินเงค,ค่ะเข่เออแอนไม่รู้ว่าขหไม่เินแต่เชียขิวแล้ว่ะแต่ว่าคุณคุณแอนคิดถึงแฟนๆชาวจีนมากเลยนะคะค่ะแต่แอคน,นคืเขาคิดถึงแฟนๆชาวจีนมากเลยนะคะแต่แอนคเขาคิดถนๆชาวจีนมากเลยนะคะแต่แอนคือเขาคิดถึงแฟนๆชาวจีนมากเลยนะคะแต่แอนคือเขาคิดถึงแฟนๆวกเนะคะแต่แอนคือนมากเลยนะคะแตอนคือิดถึงแฟนๆชาวจีนมากเลยนะคะแต่แอนคือเขาคิดถึงแฟนๆชาวจีนมากเลยนะคะแต่แอนคือเขาคิดถะ โอ้น่ารักมากๆจริงๆเขาเขาเขามีภาษาไทยเยอะเลยอ่ะอ๋อทางนี้เขินมากค่ะน่ารักค่ะฉันอยากได้รูปอ๋อาต้นงพูดภาไทยอ่ะทำไมทำไมเขาพิมพ์ภาษาไทยกันเก่งมาก为什么你们可以说那么多泰语呢？啊，好的，两个人脸红的人，เขาอกว่าสองหน้าแดงหมดเลยหน้าอะไรนะคะ？หน้าแดงนะ？หน้าแดงอ๋อใช่ไหมคะ？ ไม่รู้ค่ะแต่ว่าหน้าหน้าสดของแม่แอนก็ยังสวยมากๆเลยค่ะอ่าแต่ชวเ้กแอนเนี่ยก็่าเสวยไมคะว่ามสุขทีุ่นคลวบ